สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนที่ผมอัปโหลดวิดีโอนะครับเรื่องของ อ่าแปลง power supply นะครับให้สามารถปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะครับแบบนี้นะครับ ก็มีท่านผู้ชมนะครับสอบถามมาว่าผมต่อตัวโวลต์แอมป์ digital meter นะครับผมต่อแบบไหนนะครับเพราะว่าในการถ่ายทำวันนั้นนะครับผมตัดต่อให้กระชับนะครับจนทำให้รายละเอียดบางตอนนะครับมันขาดหายไปนะครับก็ เพื่อที่จะตอบคำถามผู้ชมนะครับว่า ผมต่อสายนะครับโวลต์แอมมิเตอร์อย่างไรนะครับผมก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเป็นพิเศษนะครับเข้าใจนะครับว่ามันต่อไม่ง่ายเพราะว่ามันมีสายทั้งหมดนะครับห้าเส้น นี่ครับมีสายเส้นใหญ่สองเส้นนะครับดำแดงแล้วก็มีสาย เส้นเล็กสามเส้นนะครับ ดำแดงเหลืองนะครับ ตรงนี้นะครับเขียนเอาไว้ว่า power supply นะครับคือแรงดันที่จะจ่ายให้กับ ตัวนี้นะครับก็คือ สามจุดห้า ถึง สามสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับแล้วก็สามารถวัด วัดโวลต์นะครับ ดี ซี ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย โวลต์นะครับแล้วก็วัดกระแสได้ สิบ แอมป์นะครับ สาย สองเส้นนะครับดำแดงเล็กนะฮะตรงนี้นะฮะ มันคือสาย power supply ที่เราจะต้องป้อน ไฟนะครับที่ เป็นไฟ ดี ซี สามจุดห้า โวลต์ถึง สามสิบ นะครับก็ถือว่าใช้ได้ถ้า สิบสอง โวลต์ แปด โวลต์ เก้า โวลต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้ครับ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองก้อนก้อนละประมาณ สี่ โวลต์ สองก้อนก็ แปด โวลต์ก็อยู่ในย่านที่รับได้พอดีนะครับ สายแดงเล็กนะครับผมต่อกับไฟบวก นี่นะครับ และก็สายดำเล็กผมต่อกับ ไฟลบ นี่นะครับบวกกับลบ ถ้าดูหน้าจอนะครับนี่จะเห็นว่าติดแล้วนะฮะ แดงดำนะครับก็คือ เอาไฟไปเลี้ยงวงจรนั่นเองนะครับเพื่อให้หลอด แอล อี ดี มันติดนะครับก็ สายสีเหลืองนะฮะนี่เส้นนี้เป็นสายที่ใช้วัดโวลต์ครับ เราสามารถที่จะวัดโวลต์อิสระแหล่งจ่ายไฟอื่นก็ได้นะครับหรือว่าวัดที่ตัวมันเองถ้าวัดที่ตัวมันเองผมก็มาจี้ที่คู่บวก ก็จะขึ้นแปดโวลต์นะฮะแปดโวลต์นั่นก็คือแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองก้อนต่ออนุกรมกันนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับผมจะวัด เอา ดิจิตอลโวลต์มิเตอร์ของผมนะครับ มาวัดดูนะครับว่า จริงๆแล้วมันได้แปดโวลต์หรือเปล่านะครับ ลบ ได้ประมาณ แปดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับก็ถือว่า คลาดเคลื่อนนิดเดียวนะครับเพียงแค่จุดหนึ่งนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็คือใกล้เคียงกันมากนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วทำไมจะต้องแยกสีเหลืองกับสีแดงออกมาด้วยนะครับทำไมไม่ผูกรวมกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็พอเอาไปใช้งานปุ๊บเราก็รู้ทันทีนะครับว่า ว่าแรงดันนะครับตอนนี้อยู่ที่แปดโวลต์นะครับ คำตอบก็คือว่าการที่เขาแยกสายสีเหลืองออกมาเนี่ย จากแหล่งจ่ายไฟนะครับของ แอล อี ของตัว Digital Volt Ammeter ก็เพราะว่า ต้องการที่จะวัดไฟที่มีค่ากว้างมากๆนะครับอย่างเช่น หนึ่งโวลต์นะครับหรือ หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ แต่ว่าตัว วงจรของไฟเลี้ยงอันนี้นะครับต้องการเพียงแค่ สามจุดห้า ถึง สามสิบ โวลต์แสดงว่าถ้าแหล่งจ่ายไฟอันนี้นะครับน้อยกว่า สามจุดห้า โวลต์จอมันจะไม่ติด หรือถ้าเกิน สามสิบ โวลต์อันนี้ก็จะเกิดการ overload นะครับหรือว่าไหม้นะครับหรือว่าเสียหายถ้าผมจะวัดแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ซึ่งมีแรงดัน สาม โวลต์นะครับ มันแรงดันเนี่ยก็คือต่ำกว่า ผมก็เอานะครับสีแดงกับสีเหลืองนะครับมาต่อกัน ก็คือวัดที่ไฟบวก และขั้วลบนะครับก็เอามารวม นี่ครับ สามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับวิธีการวัดแอมป์นะครับเราจะต้องวัด อนุกรมกับ กับตัวอุปกรณ์นะครับเรามีแหล่งจ่ายไฟนะครับแล้วก็ มาผ่านตัวนี้แล้วก็กลับไปหาอุปกรณ์และถึงไปครบวงจรที่แหล่งจ่ายไฟนะครับซึ่งอาจจะเป็นแหล่งเดียวกันนี้หรือเป็นแหล่งอื่นก็ได้นะครับ ก็จะเหมือนรูปนี้นั่นเองนะครับนี่คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ power นะครับ ก็จ่ายมาที่แอมมิเตอร์นะครับและก็จากแอมมิเตอร์ก็มาหาโหลดนะครับหรืออุปกรณ์หรือว่าเป็นหลอดไฟนะครับแล้วก็กลับเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น สองเส้นนะครับ ที่เป็นแดงดำนะครับมันก็คือบวกลบตรงนี้นั่นเองนะครับ และถ้าผมมีแหล่งจ่ายไฟและผมมีอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ตัวแอมนะครับ เราก็จะอ่านค่าได้นะครับที่เห็น ศูนย์จุดสอง นี่เข้าใจว่าเกิดจากการ error ของวงจรนะครับหรือว่าเกิดจาก ที่เรายังไม่ได้ต่อทุกอย่างให้ครบวงจรนะครับผมต้องการที่จะหาว่า กระแสไฟที่ผ่านหลอดไฟนี้กี่แอมป์นะครับผมก็จะต้อง ต่อสายนะครับของหลอดไฟมาเข้าที่ขั้วลบของแอมมิเตอร์นะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับไปเข้าขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ และ ขั้วบวกของแอมมิเตอร์ ก็มาต่อกับขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็คือแหล่งจ่ายไฟผมจะใช้ตัวนี้นะครับของผมนะครับที่เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับผมตั้งไว้ ตั้งไว้สัก สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ นี่ ผมเอาขั้วบวก มาต่อกับ สายบวกใหญ่นะครับของแอมมิเตอร์นะครับ และก็เอา ขั้วลบของแอมมิเตอร์นะครับ มาต่อกับ หลอดไฟนี่คือสายที่มาจากหลอดไฟนะครับ และก็ ปลายสายของหลอดไฟนะครับไปต่อกับแหล่งจ่ายไฟนะครับ กระแสไฟนะครับที่ผ่านหลอดไฟนะครับคือ จุดสองเจ็ด แอมป์หรือว่า สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับตรงนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับแต่ว่าในการใช้งานจริงนะครับเราคงไม่เอา แยก power supply แบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาบรรจุลงในกล่องเนี่ยเราก็จะต้องใช้ power supply ร่วมกันนะครับกับของ ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมาเลี้ยง วงจรและก็ทำการวัดค่าแอมป์วัดโวลต์ไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคบางอย่างนะครับที่เราต้องทราบนะครับผมจะ เปิดแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าสายผมเดินต่ออย่างไรนะครับ ตรงนี้คือหม้อแปลงนะครับจะมีไฟเป็นไฟ เอ ซี ออกมาแล้วก็มาผ่านตรงนี้นะครับเป็นชุดของ แปลงไฟเป็นกระแสไฟตรงนะครับแล้วก็จากชุดนี้นะครับก็คือสายสีส้มกับสายสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับมาต่อตรง Input ของชุดควบคุมโวลต์ควบคุมแอมป์แล้วถึงจะต่อมาหาโวลต์แอมมิเตอร์ตัวนี้แต่ว่าเพื่อความเข้าใจนะครับผม จะวาดเป็นไดอะแกรมนะครับเพราะว่าสายไฟมันยุ่งมากนะครับมันอาจจะ มองยากนะครับ นี่คือ in นะครับ ในตัว power supply ของผมนะครับคือสายดำใหญ่นะครับผมมาต่อกับขั้วลบของจุดที่เป็น output ของตัวปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับสายที่เป็นสายแดงใหญ่นะครับจากตัวนี้เนี่ยผม เอาเป็นสาย output เพื่อไปออกกับขั้วลบนะครับ ของจุดที่จะนำไปใช้งาน ส่วน ขั้วบวกนะครับก็คือจะ วิ่งไปตรงๆไปที่จุดนำออกไปใช้งานเลยนะครับนั่นหมายความว่าไฟนะครับเวลาเราไปต่อโหลดเข้าตรงนี้นะครับ มันจะมาผ่านตัวแอมมิเตอร์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถอ่านค่าแอมมิเตอร์ได้สายสีเหลืองเล็กเนี่ยเป็นสายที่ทำการวัดโวลต์นะครับผมนำมาต่อกับ output ของตัวปรับโวลต์ปรับแอมป์เพราะฉะนั้นมันก็จะอ่านค่า output ตัวนี้ว่ากี่โวลต์นะครับว่าตอนนี้ไฟเราออกกี่โวลต์นะครับส่วนสายแดงนะครับซึ่งเป็นสายไฟเลี้ยงนะครับผมเอามาต่อกับส่วนที่เป็น Input ของตัวปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับทำไมผมถึงไม่เอาสายเส้นนี้ มาต่อตรงจุด Output ก็เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับโวลต์ต่ำกว่าสามโวลต์นะครับไฟที่จะไปเลี้ยงวงจรไปเลี้ยงหลอด แอล อี ดี มันมีไม่พอนะครับมันก็ไม่ติดแต่ตรงนี้นะครับเข้ามาสิบสองโวลต์คงที่หรือบวกลบนิดหน่อยนะครับคือมันอยู่ใน range สามถึง สามสิบโวลต์นะครับ ก็ สามารถที่จะมาเลี้ยงวงจรมาเลี้ยงอุปกรณ์ตรงนี้ได้นะครับส่วนสายสีดำเล็กนะครับผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ground ของตัว ปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ Input กับ Output ไม่ได้ต่อถึงกันนะผมก็เลยไม่ได้ใช้สีดำเล็กนะครับใช้เป็นสีดำใหญ่เพียงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาทดสอบดูการต่ออุปกรณ์ของจริงกันนะครับชุดนี้เป็นชุดหม้อแปลง ที่ จ่ายไฟ เอ ซี ออกมานะครับแล้วก็มาเข้าที่ตัว regulator นะครับก็คือแปลงเป็น ดี ซี นะครับ แล้วก็มาต่อ input นะครับของตัวปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ และตรงปลายด้านนี้นะครับ ก็สายแดงนะครับต่อออกไปตรงๆนะครับสายสีดำใหญ่นะครับ จากของโวลต์แอมมิเตอร์นะครับไปต่อขั้ว output ของตัวปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับแล้วก็สายสีแดงจากตัวนี้นะครับ ก็ไปต่อตรง output ที่เป็นขั้วลบนะฮะตรงนี้นะครับที่ผมคิดว่าหลายคนจะสับสนนะครับแต่ว่าผมลองทำตามเอาสีแดงมาต่อตรงนี้ก็มันไม่ได้นะครับสายสีดำเล็กผมไม่ใช้นะฮะสายสีแดงเล็กนะครับผมต่อกับ Input ของตัวปรับโวลต์ปรับแอมป์สายสีเหลืองผมต่อ Output นั่นหมายความว่า Output ออกมาเท่าไหร่ตัวนี้ก็จะอ่านค่าออกมานะครับทีนี้นะครับผมก็ลองใช้งานเลยนะครับ โวลต์นะครับปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับคือ output ของตัว Control Volt Amp เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า โวลต์นะครับถ้าผมทำการปรับ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับขึ้นมาเป็น แปด โวลต์ เก้า โวลต์นะครับก็ตามที่เราต้องการนะครับก็สามารถอ่านโวลต์ได้นะครับส่วนแอมป์นะครับ จะยังเป็นศูนย์ ศูนย์อยู่เพราะว่าแอมป์เนี่ยมันคือการต่ออนุกรมกับโหลดนะครับจะอ่านว่า โหลดของเรานะครับ กินไฟกี่แอมป์นะครับทีนี้ผมเอาหลอดไฟนี้นะครับมาต่อ กับ output นะครับ นี่ครับหลอดไฟติดแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตัวแอมป์ขึ้นจุดหนึ่งสองนะครับหมายความว่าหลอดไฟนี้นะครับกินกระแสไฟจุดหนึ่งสองนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิแอมแปร์นั่นเองนะครับ ผมต้องการเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าเราใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับค่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับตัวเนี้ยมันอ่านค่าได้ใกล้เคียงหรือเปล่านะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับพอผมเอามัลติมิเตอร์มาเปรียบเทียบค่าที่ได้นะครับว่ามันต่างกันหรือเปล่านะครับก็อ่านได้ดังนี้นะครับอันนี้ก็คือ ถ้าทำเป็นแอมป์ค่าเท่ากันก็คือจุดหนึ่งหนึ่งจริงๆก็คือจุดหนึ่งห้าเนี่ยถ้าปรับขึ้นให้เป็นสองทศนิยมนะครับถ้าเราทำเป็นแอมป์ก็คือจะกลายเป็นจุดหนึ่งสองนะครับซึ่งอันนี้ก็คือจุดหนึ่งสองต่างกันที่ความหยาบของสเกล นั่นหมายความว่าวิธีการที่ ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับได้ค่านะครับ ใกล้เคียงกันมากกับการวัดด้วยมัลติมิเตอร์แบบนี้ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะช่วยทำให้คุณผู้ชมเข้าใจวิธีการต่อโวลต์แอมป์มิเตอร์มากขึ้นนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม Somchai diy และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ